สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับช่องพี่สอนน้องเรียน วันนี้นะคะเรามาเจอกันในวิชาภาษาไทย หัวข้อที่นำมาในวันนี้นะคะคือการแต่งประโยค ถ้าน้องๆพร้อมแล้วไปเรียนกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะน้องๆต้องรู้ก่อนว่าประโยคประกอบไปด้วยกี่ส่วนนะคะ ประโยคเนี่ยจะประกอบไปด้วยสามส่วนนั่นคือประธาน กริยา และก็กรรม ประธานนะคะจะทำหน้าที่เป็นคำสรรพนาม ซึ่งจะอยู่ต้นประโยค ยกตัวอย่างว่าพ่อ แม่ พี่ น้อง ย่า ยาย นะคะ ส่วนกริยา กริยาเนี่ยจะเป็นการกระทำนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เรียน เขียน ไป เดิน วิ่ง กิน นะคะ ส่วนกรรมนะคะ ตำแหน่งของกรรมเนี่ยจะเป็นอยู่ท้ายประโยค ซึ่งจะตามหลังกริยาเสมอนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ เรามาดูประโยคกันก่อนนะ อ่ะ อ่านว่าพ่อปลูกต้นไม้นะคะ อ่ะ ถ้าเราจะแยกองค์ประกอบประธานก็ต้องเป็นพ่อ กริยาต้องเป็นคำว่าปลูก และกรรมต้องเป็นคำว่าต้นไม้นะคะ เราจะมีอยู่สามองค์ประกอบนะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างที่สองกันเลย อ่ะ ตัวอย่างที่สองนะคะ ประโยคว่าฉันกินก๋วยเตี๋ยวนะคะ อ่ะ น้องๆลองแยกสิคะว่าประธานน่าจะเป็นคำว่าอะไร ประธานน่าจะเป็นคำว่าฉัน กริยาเป็นคำว่ากิน และกรรมคือคำว่าก๋วยเตี๋ยว โอเค เก่งมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูประโยคที่สามกันเลยนะ อ่ะ ประโยคที่สามนะคะ เขาบอกว่าน้องของฉันขายพิซซ่า ประธานคือตอบพร้อมกันเลยนะน้องๆ ประธานคือน้องของฉัน กริยาคือคำว่าขาย และกรรมคือคำว่าพิซซ่า อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างสุดท้ายกันนะคะ อ่ะ ข้อนี้อ่านว่าแม่ไปตลาด ประธานเป็นใครคะ เป็นแม่ กริยาคือคำว่าไป กรรมคือคำว่าตลาดนั่นเองค่ะ อ่ะ สำหรับบทเรียนในวันนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องง่ายๆนะคะ คือการแต่งประโยคพี่สรุปให้ฟังว่าองค์ประกอบของประโยคจะประกอบไปด้วยสามส่วนนั่นคือ ประธาน กริยา และก็กรรมนะคะ ให้น้องๆลองฝึก แยกดูนะคะว่าประธานคืออะไร กริยาคืออะไร และกรรมคืออะไรนะคะ ก็ถ้าน้องๆชอบนะคะ คลิปแบบนี้ให้น้องๆฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ช่องพี่ด้วยนะ แล้วเดี๋ยวเราจะได้มาเจอกันบ่อยๆ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ